ถ่ายน้ำตกยังไงให้ออกมาเป็นเส้นอยากรู้ต้องดูคลิปนี้เลยครับ ทุกครั้งที่เราใช้แอปกล้องปกติถ่าย ภาพน้ำตกที่ได้มันก็จะดูแข็งๆประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือขาตั้งกล้องครับ ตอนนี้ผมใช้มือถือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ครับ มีการอัปเดต เอ็น ดี Filter มาให้ใหม่ครับ เข้าไปที่แอป Camera ครับ เลื่อนเมนูไปตรงคำว่าอื่นๆครับ กดไปที่ Expert RAW ด้านบนซ้ายครับ เลือก เอ็น ดี Filter ที่บนขวาครับ ตั้ง Speed Shutter ไปที่ หนึ่ง วินาที ตั้งค่า ไอ เอส โอ ห้าสิบ กดตั้งค่าที่ เอ็น ดี Filter ครั้งนี้ผมจะเลือกไปที่ ห้าหนึ่งสอง ครับ ซึ่งในการถ่ายแต่ละครั้งอาจจะตั้งค่าไม่เหมือนกันครับ แล้วแต่สภาวะแสง เอ็น ดี นั้นทำหน้าที่กรองแสงเหมือนแว่นกันแดด เป็นตัวช่วยไม่ให้ภาพมีแสงจ้าเกินไปในขณะที่เราใช้ speed shutter ต่ำ ผมตั้งเวลานับถอยหลังชัตเตอร์ไว้ ห้า วินาทีนะครับ เพื่อเราแน่ใจว่าหลังจากที่เรากดชัตเตอร์แล้วกล้องจะไม่สั่น เสร็จแล้วรอกล้องทำงานนะครับ รับภาพ หนึ่ง วินาที ถ่ายเสร็จแล้วภาพของเราจะไปอยู่ในโฟลเดอร์ Expert RAW จะมีรูปมาคู่กัน สอง รูปครับ ภาพปกติ เจ พี จี และภาพไฟล์ RAW ซึ่งไฟล์ RAW จะเก็บรายละเอียดมาได้ดีกว่าครับนำภาพไฟล์ RAW ไปแต่งด้วยแอป Snapseed เราจะได้ภาพน้ำตกฟุ้งๆแบบนี้เลยครับ เอามาเทียบกับรูปแรกแล้วเป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆชอบรูปไหนมากกว่ากันคอมเมนต์มาหน่อยครับ ส่วนวิธีการแต่งภาพน้ำตกจากไฟล์ RAW ถ้าใครอยากรู้วิธีทำคอมเมนต์มาด้วยนะ เทคนิคดีๆมีอีกเพียบกดติดตามไว้เลยนะครับ